สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูนะครับอ่า Microsoft Office นะครับที่เป็น อ่าตัวของการลงทะเบียนแบบรวมนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็น Microsoft Office ที่ได้รับมาจากสพฐนะครับอ่าเป็น Office ที่ อ่าได้รับจัดสรรเครื่องนะครับตอนโครงการ ไอ ซี โฟร์ ไอ ซี ที เนี่ยนะครับมาแล้วเนี่ยใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะขึ้นมาว่าใส่คีย์ผลิตภัณฑ์ของคุณก็คืออ่า Office หมดอายุแบบนี้นะครับเนี่ยเราปิดไปเนี่ยพอเปิดเข้าไปใช้งานเห็นไหมครับมันจะใช้งานอะไรไม่ได้นะครับเปิดอ่า นะครับเขาก็บอกว่าให้ใช้อะไรนะครับบอก ใช้งานไม่ได้นะครับบัญชีของโรงเรียนของคุณใช้งานไม่ได้นะครับนี่นะครับแล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆก็ใช้งานไม่ได้นะครับอ่าวันนี้ก็เลย อ่าจะมาแนะนำนะครับวิธีการ ที่จะเข้า นะครับใช้งานให้ทำให้ Office เนี่ยใช้งานได้อีกครั้งนะครับให้เรากดไปตรงข้างบนนี่นะครับมันจะมีตัวตกใจแล้วก็มีชื่อผู้ใช้งานของ Office อยู่นะครับให้เรากดไปตรงข้างบนนี้นะครับที่โปรไฟล์ที่ลงชื่อเข้าใช้งานเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเลื่อนไปตรงข้อมูลใช้ Office นะครับดูข้อมูลใช้ Office ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาตั้งค่าการอัปเดตนะครับให้ทำการอัปเดตเลยตอนนี้นะครับ อ่าทีนี้อัปเดตแล้วอัปเดตข้อมูลแล้วอ่าดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับอ่าออกจากระบบแล้วก็เข้ามาในระบบ Office อีกครั้งหนึ่ง ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับขึ้นเหมือนเดิมนี่นะครับ อ่าใช้งานได้ไหมนะครับเปิดนะครับก็ใช้งานยังไม่ได้นะครับนี่นะครับปรากฏว่าใช้งานยังไม่ได้มีอีกวิธีหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้คือ Office พวกนี้นะครับเขาจะให้ อ่าเลขผลิตภัณฑ์ของ Microsoft Office เนี่ยนะครับเอาเอาไว้กับผู้ดูแลอยู่นะครับอ่าให้เราทำการล็อกเอาท์ออกไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็ออกจากระบบครับแล้วก็ลงชื่อออกไปเลยครับอ่าตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าไปตรงนี้นะครับลงชื่อใช้งานนะครับลงลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็พิมพ์ นะครับพิมพ์อ่าเลขผลิตภัณฑ์ที่ทางอ่าบริษัทหรือทาง อ่าสพฐหรือ อ่าสพปสพมอะไรที่เขาให้มาเนี่ยนะครับแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปใหม่นะครับอ่าถ้าไม่ทราบก็ต้องติดต่อนะครับถ้าไม่ทราบ หมายเลขผลิตภัณฑ์มันจะเป็นอีเมลกับรหัสผ่านนะครับถ้าไม่ทราบก็ต้องติดต่อผู้ดูแลนะครับอาจจะเป็นทางร้านหรือ สพปนะครับหรือสพมนะครับ ต้นสังกัดของเรานะครับอันนี้ผมทราบอยู่นะครับเขาให้ไว้อยู่ผมจะพิมพ์เข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กดถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับก็จะต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านถูกต้องแล้วให้กดอ่า sign in ตรงนี้นะครับ อ่านะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ก่อนให้เราปิดนะครับ อ่ากดปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็กากบาทปิดไปก่อนหนึ่งรอบนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรามาลองเปิดนะครับผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งของอ่า Microsoft Office ก็ได้ครับอ่าผมเปิดตัวเดิมนะครับเปิดอ่า PowerPoint นะครับอ่าพอเปิดมารอบนี้นะครับเห็นไหมครับเขาไม่ไม่ถามแล้วนะครับรูปโปรไฟล์ตรงนี้กลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับอ่าพอเรากดเข้าไปงานนำเสนอเปล่า เห็นไหมเห็นไหมครับก็สามารถใช้งานได้แล้วครับเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการวาดรูปในการอะไรเนี่ยก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตนะครับแก้ปัญหา Microsoft Office ที่ทางโรงเรียนหรือหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรมาแล้วเนี่ยเขาแจ้งว่าหมดอายุนะครับผลิตภัณฑ์ของคุณไม่สามารถใช้งานได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ทำตามวิธีที่ผมได้แนะนำไปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ